พอแบบได้คุยกับคนอื่นที่เขามีความคิดเห็นต่างจากเรา พอเราได้ถกเถียงกันในบางเรื่องก็เออก็จริงแบบที่เขาพูด แบบแล้วบางคนก็เห็นด้วยกับที่เราพูดเลยรู้สึกว่าการที่เราได้คุยกันได้ถกเถียงกันในแต่ละเรื่องอ่ะมันแบบมีความสุขแบบมันสนุกมากค่ะ
ว่า มันทำให้เห็นแบบหลายมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ย ใช่รู้สึกว่ามันดีมากอะไรแบบนี้มันทำให้หนูแบบรู้สึกแบบ เปิดใจมากแล้วก็แบบอยากพูดคุยกันต่ออะไรเงี้ย มันดีมากจริงๆ
อีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่า ผมรู้สึกว่าผมได้กับมันจริงๆเลยก็คือ ผมได้ถามตัวเองอะพี่ ในบางคำถามว่าแบบ มันทำให้เราได้มีโอกาสถามตัวเองว่า เอ้ยแล้วเราคิดยังไงกับคำถามนี้
อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกประทับใจคือ รู้สึกว่าตัวเองได้รู้จักพระเจ้าในมุมมองที่มันไม่ใช่มุมมองของตัวเองแล้วอ่ะเป็นมุมมองของคนอื่นแล้วก็มาแชร์กันแล้วบางทีก็รู้สึกว่า มันก็ ไม่ได้ยากขนาดแบบ ที่จะเปิดใจยอมรับอะไรขนาดนั้นเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ย
มาที่นี่แล้วอะมันเป็นการพูดคุยได้ ด้วยความสบายใจจริงๆแล้วก็เข้ามาแล้วก็มีความสุขมากๆพอแบบจบไปก็รู้สึกแบบยิ้มทุกครั้งที่ได้เข้ามาแล้วก็รอนะคะรอแบบว่าได้เข้ามาให้เจอทุกคนทุกคนคือน่ารักมากๆทุกคนเป็นกันเองกันหมดเลย แล้วก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าคิดบวกเพิ่มขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าตัวของอัลฟาที่แบบว่าดูวิดีโอหรือว่าอะไรพวกนี้ครับทำให้แบบว่ามันง่ายต่อการเข้าถึงพระเจ้า ก็รู้สึกขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
การได้เห็นมุมมองของคนอื่นบางทีมันก็ ช่วยตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับรวมถึงพวกเนื้อหาวิดีโอหรือว่าคำถามอะไรเงี้ยก็ดีมากๆเลยครับ
อัลฟานี้ผมว่าทำให้ผมเข้าใจ ศาสนาคริสต์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมชวนผมเข้านะฮะ มาแน่นอนครับขอบคุณครับผม